วันนี้หยิบ ครุฑลึกครุฑใหญ่ลึก กับ ครุฑตื้น ลองมา เทียบพิมพ์กันดูนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น ครุฑลึกนะกับครุฑตื้นเนี่ยก็เป็นพิมพ์เดียวกันแหละนะเพียงแต่ว่า พิมพ์ตื้นเนี่ย เส้นสายรายละเอียดของการกดเนี่ย เขาจะติดแผ่วเบามาก แผ่วเบา แต่มีความชัดนะ แผ่วเบาแต่มีความชัดสำหรับพิมพ์ตื้นส่วนพิมพ์ลึกเนี่ยเส้นเขาจะหนา เส้นเขาจะหนาใหญ่กว่า เข้าใจว่านะส่วนตัวเข้าใจว่าน่าจะเป็นพิมพ์ตื้นก่อนนะก่อนที่จะมามีการ ซ่อมเซาะพิมพ์แต่งพิมพ์เป็นพิมพ์ลึกเพราะว่าพิมพ์ตื้นเนี่ยเส้นสายเขาจะเล็กกว่า นะเส้นสายเขาจะเล็กกว่าส่วนพอมาเป็นพิมพ์ลึกเนี่ยเส้นสายเขาจะดูอวบอ้วนขึ้น นะ แล้วก็รายละเอียดของ ครุฑเนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นนะในพิมพ์ ในพิมพ์ลึก ประมาณนี้